อ่านพระธรรมสุภาษิตพิชิตความสำเร็จได้แน่นอนครับ พี่น้องที่รักครับเรากำลังอยู่ในโครงการอ่านพระวจนะพระเจ้าให้จบหนึ่งรอบใน1ปีนะครับกับผม Thanon Sophonwisan ได้นำข้อคิดนะครับบางข้อบางตอนของพระธรรมสุภาษิตมาใคร่ครวญด้วยกันนะครับในเช้าแต่ละวัน พี่น้องที่รักครับวันนี้เราอ่านกันในพระธรรมสุภาษิตบทที่18 19และ20ครับมีหลายเรื่องเลยทีเดียวที่เราจะไปใคร่ครวญร่วมกันครับในเช้าวันนี้ครับ พระธรรมสุภาษิตบทที่18ครับมีข้อ13 15 17เป็นเรื่องน่าสนใจครับ เกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจ พี่น้องครับพี่น้องตัดสินใจเรื่องราวต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสำคัญ พี่น้องมีหลักเกณฑ์ในการตัดสินใจอย่างไรครับ บางคนใช้ ข้อมูลแวดล้อม บางคนใช้หลักฐาน บางคนใช้ความรู้ในอดีตที่ผ่านมา ในการใช้เอามาประกอบในการตัดสินใจ แต่พระคัมภีร์ตอนนี้ครับข้อ13 15 17เนี่ยให้หลักการเรา3อย่างด้วยกันในการตัดสินใจเรื่องสำคัญครับ เพื่อจะช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างถูกต้องนะครับ อันแรกครับ ต้องรู้ความจริงก่อนนะ ต้องรู้ความจริงก่อนก่อนที่จะตอบก่อนที่จะตัดสินใจก่อนที่จะพูดนะครับ อันที่สองครับ เราจะตัดสินใจเรื่องใดก็แล้วแต่เราต้องเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆด้วยนะฮะ เปิดใจต่อแนวคิดใหม่ๆอันที่สามครับ ต้องฟังความให้รอบด้านครับ ฟังทั้งฝ่ายที่เห็นด้วย ฟังทั้งฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยครับ และฟังฝ่ายที่อยู่ตรงกลางด้วย นะต้องฟังข้อมูลรอบด้านก่อนที่ตัดสินใจครับดังนั้นถ้าเราใช้ทั้ง3หลักการนี้ช่วยในการตัดสินใจความผิดพลาดในการตัดสินใจนั้นก็จะน้อยลงด้วยครับ พี่น้องครับแต่มีสิ่งหนึ่งครับ ที่ไม่ควรใช้เลย สำหรับในการตัดสินใจ นั่นก็คือการใช้อคติในการตัดสินใจเรื่องต่างๆก่อนที่จะรู้จักความจริงฮะ และเราจะรู้ว่าถ้าเราตัดสินใจแบบนั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น เราไม่สามารถได้รับผลลัพธ์ที่ถูกต้องได้เลยครับ ต่อมาครับในข้อที่22ครับน่าสนใจฮะ เกี่ยวกับเรื่องคนโสดครับ ผู้ชายคนใดครับ ชายหนุ่มคริสเตียนคนไหนที่ยังโสดอยู่ ก็ขอให้ได้พบคู่พระพรนะครับ เพราะพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่า ผู้ที่พบภรรยาก็พบของดีและได้พบความโปรดปรานจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เห็นไหมครับพี่น้องกำลังอยากได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้าอยู่ใช่ไหมครับ <laughs> ดังนั้นตอนนี้สนใจคำว่าอะไรฮะ คำว่าแต่งงานครับ แต่งงาน ดีกว่าเป็นโสดไหมครับ พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าแต่งงานดีกว่าเป็นโสดแน่นอน ครับต้องร้องเพลงเลยครับเป็นโสดทำไมฮะ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับปัจจุบันเนี่ยเราเห็นคริสเตียนเยอะมากนะครับ เป็นโสดกันเยอะมากเลย เพราะว่าทำไมครับคิดเยอะฮะ <laughs> หลายคนคิดเยอะครับ แต่อยากจะบอกว่า บางคนนะครับที่มีแนวความคิดเกี่ยวกับเรื่องเสรีภาพในการใช้ชีวิต เอามาตัดสินใจว่าฉันอยู่เป็นโสดดีกว่า นะครับ หรือบางคนก็คิดวิตกล่วงหน้าถึงปัญหาเศรษฐกิจว่าโอ้ถ้าแต่งงานไปแล้วเนี่ยขนาดอยู่คนเดียวยังลำบากเลยโอ้ถ้าแต่งงานไปแล้วมีลูกมีเมีย จะลำบากยิ่งกว่านี้ไหม บางคนเอาประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมาการผิดหวังนะครับ อกหักรักคุดนะครับ เอามาตัดสินใจ ว่าขอเป็นโสดตลอดชีวิตดีกว่า บางคนเอาประสบการณ์ของคนอื่นมาตัดสินใจชีวิตเราครับ นะเพราะว่าบอกเห็นว่าคนอื่นเนี่ยแต่งแล้วก็หย่ากัน นะเพราะว่าตัวเองอยากจะแต่งแล้วไม่อยากจะหย่าดังนั้นถ้าไม่อยากจะหย่าก็ไม่แต่งเลยซะดีกว่านะ พี่น้องครับแต่โดยแท้จริงแล้วเนี่ยพระเจ้าพระองค์ทรง สร้างการแต่งงานขึ้นเพื่อความรื่นรมของเรานะครับเพื่อความเปรมปรีดาในชีวิตของเรา พระเจ้าพระองค์ทรงประกาศไว้นะครับว่าการแต่งงานเป็นสิ่งที่ดีครับในปฐมกาลบทที่2พี่น้องจำได้ใช่ไหมครับ ข้อ21ถึงข้อ25พระเจ้าพระองค์ทรงสร้างชายและพระองค์ทรงสร้างผู้หญิงมานะครับจากเนื้อของผู้ชายแล้วพระองค์นะครับพี่น้องครับคำว่า ชายนะครับในภาษาเดิมที่แปลเป็นไทยเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเวอร์ชัน1941นะครับที่แปลว่า ชายและชายานะ นั่นตรงเลยครับ ตรงกับภาษาเดิมเลย เพราะว่า ผู้หญิงนั้นออกมาจากผู้ชายครับเหตุฉะนี้ ผู้ชายจึงละจากบิดามารดา และไปผูกพันกับภรรยาเขาทั้งสองเป็นเนื้อเดียวกัน ผู้ชายและภรรยาของเขาเปลือยกายอยู่ทั้งสองไม่อายกันนะ พี่น้องครับนี่เป็นความสุขเป็นความละมุนละไมที่พระเจ้าทรงสร้างผู้ชายและผู้หญิง นะ สุภาษิตบทที่5ครับบอกว่า นะครับข้อ15ถึงข้อ19มาดูข้อ18ครับ บอกว่าจงให้น้ำพุของเจ้ารับพรจงเปรมปรีอยู่กับภรรยาคนที่เจ้าเลือกได้เมื่อหนุ่มนั้นเหมือนนางกวางที่น่ารักเหมือนแม่เลี้ยงผาที่งามสง่า จงให้ถันของภรรยาเจ้าเป็นที่หนำใจเจ้าอยู่ตลอดเวลา นะจงดื่มด่ำกับความรักของนางอยู่เสมอเห็นไหมครับ พระคัมภีร์ตอนนี้ก็หนุนใจ ให้แต่งงานดีกว่า นะครับ พระธรรมยอห์นบทที่2ครับ ข้อ1ถึงข้อ11พูดถึงเรื่อง งานแต่งงานที่หมู่บ้านคานาครับพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงสำแดงหมายสำคัญครั้งแรกที่หมู่บ้านนี้ครับ และก็หมู่บ้านนี้พระองค์ก็ได้สำแดงพระสิริของพระองค์ ครับเพราะเหตุแห่งงานการแต่งงานนี้พระองค์จึงได้สำแดงหมายสำคัญและเป็นเหตุทำให้พระสิริ นะครับของพระองค์ได้สำแดงออกด้วยและ สาวกของพระองค์ก็วางใจในพระองค์ด้วย หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นครับ พี่น้องครับ พี่น้องผู้ชายนะครับ พี่น้องบุรุษนะครับ ถ้ายังไม่แต่งงานนะครับ มองหาไว้ได้แล้วนะครับ <laughs> สาวๆก็ นะครับอธิษฐานกับพระเจ้านะครับแล้วก็อย่าไปเล่นตัวให้มากนักนะฮะ นะครับแล้วก็การแต่งงานนั้นก็ควรจะมีพี่เลี้ยงนะครับปรึกษากันให้รอบด้านนะครับเห็น ความสำคัญของผู้อาวุโสด้วยนะครับให้ปรึกษากันแต่ว่า แต่งงานแต่ครับ ในบทที่19ครับ บอกว่า ในข้อ2ครับน่าสนใจฮะ ถ้าคนไม่มีความรู้ก็ไม่ดี และคนที่เร่งเท้าก็มักผิดพลาด อันนี้ผมใช้ฉบับแปล 2011 นะครับซึ่งจะแตกต่างกับที่เราฟังเพิ่มพี นะซึ่งเป็นเวอร์ชันอมตะธรรม นะครับ เพราะว่าผมใช้เวอร์ชันนี้ทำให้เราเข้าใจครับบอกว่าคนไม่มีความรู้ดีไหมไม่ดีครับ คนที่เร่งเท้าผิดพลาดไหมครับคือทำอะไรรีบเร่งก็มักจะผิดพลาด หลายครั้งครับชีวิตของเราเนี่ย รีบร้อนครับ กระโจนเข้าไปหาสิ่งที่ ยังไม่รู้ บางคนไม่รู้เลยครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นเป้าหมายปลายทางเป็นยังไงโดดเข้าไปเลยครับ บางคนถูกยั่วเย้าทดลองเรื่องเพศนะ ก็โดดเข้าไปใส่เลยครับ บางคนเห็นยาเสพติดโอ้ตอนนี้กัญชาเปิดเสรีแล้วครับโดดใส่เลยครับเลยไม่นึกถึงผลเสียที่จะตามมาบางคนก็ โดดเข้าไปทำงานเลยครับงานบางงานเลยไม่รู้เลยว่างานอันนั้นเหมาะสมกับเราหรือเปล่านะครับ ท่านที่รักครับ ถ้าเราจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เรามั่นใจหรือไม่ว่าเราเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังจะทำหรือไม่ เรากำลัง จะ เข้าไปเนี่ย มันคลุมเครืออยู่ไหมครับเรามั่นใจไหมครับว่าสิ่งที่เรากำลังทำสิ่งที่เราดำเนินอยู่นั้น มันเคลียร์คัดชัดเจนสำหรับเรา ถ้ามันยังคลุมเครืออยู่พี่น้องครับต้องถามตัวเองครับว่า ชีวิตที่เรากำลังดำเนินอยู่เนี่ย เราติดตามพระเจ้าเราแนบสนิทชิดกับพระองค์ไหมครับ พี่น้องครับเพราะว่าวิถีชีวิตที่อยู่กับพระเจ้า เขาจะไม่ทำอะไรนะครับด่วนได้ด่วนใจเร็วนะครับเพราะว่าเขาจะอธิษฐานปรึกษาพระเจ้าขอการทรงนำจากพระเจ้านะครับดังนั้น การทำอะไรที่รวดเร็วก็มักจะผิดพลาดเสมอนะครับ ต่อมาครับข้อ23น่าสนใจครับว่า ความยำเกรงพระยาเวห์นั้นนำไปสู่ชีวิตและผู้ยำเกรงพระองค์จะอยู่อย่างผาสุกและไม่มีสิ่งใดสิ่งร้ายๆเข้ามาแผ่วพานครับพี่น้องครับคนที่ยำเกรงพระเจ้า ปราศจากความทุกข์ร้อนเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าลักษณะพวกเขาเหล่านั้นมีลักษณะนิสัยที่ดีครับ มีวิถีชีวิตที่เป็นพรครับ และบางครั้งเองนะครับพระเจ้าก็ทรงมีพระเมตตายื่นพระหัตถ์ของพระองค์มาช่วยโดยตรงเลย แต่ไม่ได้หมายความว่า คนที่ยำเกรงพระเจ้า นะครับจะมีเกราะป้องกันชีวิตจากปัญหาเสมอนะครับ บางครั้ง สิ่งที่ชั่วร้ายสิ่งที่เลวร้าย สิ่งที่ไม่ คนของพระเจ้าไม่อยากให้เกิดขึ้น บางครั้งก็เกิดขึ้นกับคนที่รักพระเจ้าอย่างมากด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้องครับพระคัมภีร์ตอนนี้ไม่ได้เป็นพระสัญญานะครับที่จะสามารถประยุกต์ใช้ได้กับทุกเรื่องแต่เป็นแนวทางกว้างๆครับ ที่เป็นการอธิบายว่า จะเกิดอะไรขึ้นหากโลกนี้ปราศจากบาปและจะเกิดอะไรขึ้นครับหากโลกใหม่ นะครับของผู้เชื่อ ที่อยู่อย่างสัตย์ซื่ออยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้าชั่วนิรันดร์ เมื่อนั้นแหละครับ ความผาสุกจะเกิดขึ้น ชั่วนิรันดร์จริงๆในแผ่นดินโลกใหม่ของพระเจ้าครับ ในข้อ25ครับ ในข้อ25นี้พูดถึงเรื่องของความแตกต่าง ระหว่างคนที่เรียนรู้จากคำตำหนิติเตียนกับคนที่ไม่ยอมรับการตักเตือนไม่ยอมรับการแก้ไขใหม่ๆ นะครับ พี่น้องครับ เราตอบสนองต่อการวิพากษ์วิจารณ์ที่มีต่อตัวเราอย่างไรครับ เราเอาสิ่งนั้นเป็นตัวตัดสินว่าเรา เติบโตในด้านสติปัญญา ได้ไหมครับ พี่น้องครับ หากมีใครวิพากษ์วิจารณ์เรานะ อย่าไปโกรธเขานะครับ ฟังเขา เขาวิพากษ์วิจารณ์ จากพื้นฐานความเป็นจริงหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ได้ วิพากษ์วิจารณ์เราบนพื้นฐานความเป็นจริง ขอให้ใช้โอกาสในการอธิบายความครับอย่าไปโกรธเขาครับ แต่ถ้าเขาวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเรา ทำยังไงล่ะครับ รับเอาสิครับ รับเอาเพื่อจะมาแก้ไขชีวิตเราและเราจะได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมจากเขาก็ได้นะครับ ดังนั้นให้เราใจเย็นๆใจลุ่มๆอย่าพอใครวิจารณ์เราอย่าไฟลุกนะครับอย่าแบบของขึ้นนะ ก็ขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราจะ ไวในการฟังนะครับช้าในการโกรธอาเมนไหมครับ ต่อมาครับข้อ9น่าสนใจครับ พูดถึงว่า ใครจะพูดได้ว่า ข้าทำให้ใจของข้าสะอาดแล้ว ข้าบริสุทธิ์พ้นบาปแล้ว พี่น้องครับมีใครกันครับที่ช่างกล้าพูดประโยคนี้ในโลกนี้ นะครับไม่มีหรอกครับไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่มีบาป เว้นแต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์ ทรงมาบังเกิดบนโลกนี้โดยปราศจากซึ่งความผิดบาป พี่น้องที่รักครับ พระเจ้าปรารถนาให้เราสารภาพและกลับใจใหม่ครับ ให้ความคิดและการกระทำที่กำลังคืบคลานเข้ามาในชีวิตของเรา เราทุกคนต่างต้องการการชำระ นะครับ เราทุกคนต้องการการชำระในทุกๆวันด้วยนะครับ ดังนั้นขอให้เราขอบพระคุณพระเจ้าครับที่พระองค์ทรงพร้อมที่จะให้อภัยเราเสมอครับโดยพระเมตตาของพระองค์ เมื่อเราทูลขอการสารภาพ ทูลขอการ ยกโทษให้อภัยจากพระเจ้าด้วยการสารภาพบาปจากพระองค์เนี่ย เราจะกลับใจใหม่และการกลับใจใหม่นั้นเป็นส่วนหนึ่งของการอธิษฐานครับเป็นส่วนหนึ่งของการสนทนาระหว่างเรากับพระเจ้าดังนั้นเราจงพึ่งพาพระเจ้าครับ พึ่งพาพระองค์เดินไปกับพระองค์แบบก้าวต่อก้าวเพื่อรับการชำระครับ เมื่อเราเดินกับพระองค์ทุกๆวันรับฟังพระคำพระองค์ทุกวัน หูของเราได้รับการชำระใจของเราได้รับการชำระชีวิตของเราได้รับการชำระครับ และความบาปมลทินชีวิตเก่าๆมันจะหายไปมันจะล่วงไปครับและเกิดสิ่งใหม่พระวจนะก็สร้างใจใหม่สร้างวิถีชีวิตใหม่ขึ้นครับนี่เนี่ยครับ นะใจของเราก็จะสะอาดครับ และเราก็จะบริสุทธิ์นะครับและเราก็พ้นจากมลทินบาปโดยพระเมตตาขององค์พระเยซูคริสต์ครับ ต่อมาครับในข้อ23ครับ23และ24นะครับบอกว่าตาชั่งไม่เที่ยงธรรมหรือลูกตุ้มที่ไม่เที่ยงธรรมนะครับหมายถึงอะไรครับหมายถึงตุ้มถ่วงน้ำหนักที่พ่อค้าใช้ในการโกงครับ นะ ซึ่งมันเป็นเรื่องของการไม่สัตย์ซื่อมันเป็นเรื่องของการไม่ซื่อสัตย์ครับ นะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากครับในการที่จะหลีกเลี่ยงความบาปนี้ การโกงเป็นเรื่องง่ายครับ หากเราคิดว่าไม่มีใครดูเราไม่มีใครจับตาดูเรา นะ เราจะสามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้อย่างง่ายดายครับ แต่ความไม่ซื่อสัตย์นั้นมันส่งผลกระทบกับใครครับ กับตัวเราโดยตรงครับ เพราะว่าเราจะถูกทำให้ตัวเราเป็นคนที่ ไม่น่าเชื่อถือไม่น่าไว้วางใจ และในที่สุด มันทำให้ ตัวเราไม่สามารถรู้จักตัวเองได้ครับ และจะเป็นปัญหาอย่างมากในการสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นฮะ พี่น้องครับอย่าคิดว่าการไม่ซื่อสัตย์นะครับในเรื่องเล็กๆน้อยๆในเรื่องไม่สำคัญนั้น ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ความไม่ซื่อสัตย์ในเรื่องเล็กน้อยเนี่ย มันเต็มไปด้วยพิษสงนะครับพี่น้องครับ งูจงอาง ไม่ว่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่ พิษของมันร้ายกาจเหมือนกัน ดังนั้นความไม่ซื่อสัตย์ของเราไม่ว่าเรื่องเล็กน้อย หรือว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ในอนาคตเนี่ย มันทำให้จิตวิญญาณของเราพังทลายลงได้เลยนะครับ จิตวิญญาณที่ชอบธรรมของเราสามารถพังทลายลงได้เนื่องจากเหตุที่เราไม่ซื่อสัตย์จากสิ่งเล็กน้อย เรื่องอะไรครับ เราไม่ซื่อสัตย์ในของประทานที่พระเจ้าทรงให้กับเรา เราไม่ได้รับใช้ตามของประทานอันนี้เรื่องหนึ่งนะครับ ไม่ซื่อสัตย์ เกี่ยวกับเรื่องการถวาย พื้นฐานของเราในการถวายพี่น้องครับเรื่อง10รถเป็นเรื่องเบสิกมากเลย นะครับเพราะวันพีใหม่สอนเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของพระเจ้าแต่ถ้าเพียงแค่10รถพื้นฐานเราทำไม่ได้ อย่าคาดหวังเลยครับว่าทุกอย่างจะเป็นของพระเจ้า เราไม่มีทางมอบให้กับพระเจ้าทั้งหมดในชีวิตได้พี่น้องครับการไม่ซื่อสัตย์ใดๆในชีวิตของเรา ถ้าเกิดขึ้นและเรารู้นะครับขอพระเมตตาจากพระเจ้าครับอธิษฐานกับพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษแล้วเรากลับใจใหม่ครับเริ่มต้นใหม่กับพระองค์และตั้งใจครับ ตั้งใจบอกกับพระเจ้าวันนี้พระเจ้า ลูกจะเริ่มต้นสัตย์ซื่อในการดำเนินชีวิตกับพระองค์แล้วพระองค์เจ้าข้าช่วยลูกด้วย ช่วยลูกมีกำลังในความซื่อสัตย์ที่มีต่อพระองค์ด้วยเห็นไหมพี่น้องครับ แล้ว พระเจ้าจะเมตตาช่วยเราครับ ต่อมาครับข้อ24ครับบอกว่า ย่างเท้าของมนุษย์นั้นพระเจ้าทรงกำหนดไว้แล้ว แล้ว คนจะเข้าใจทางของเขา ได้อย่างไร พี่น้องครับหลายครั้งเรามองสถานการณ์รอบตัวเรา นะ บางทีบางครั้งสับสนครับ ไม่รู้ครับว่าอะไรมันเกิดขึ้นและก็เราก็ไม่เข้าใจว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง นะฮะ พี่น้องครับ วันนี้ บางคนนะครับมาเป็นผู้รับใช้พระเจ้า มองย้อนกลับไปในอดีตครับโอ้โหเป็นคนกะเลวราชเป็นคนเกเร เป็นคนที่ร้ายกาจมาก นะผมฟังคำพยานของอาจารย์เบิร์ตนะครับ อาจารย์เบิร์ตที่สุพรรณบุรีนะโอ้โหคำพยานชีวิตในอดีตท่านสุดยอดเลยครับ แล้ววันนี้มามองดูในชีวิตท่านนะครับโอ้โหท่านเป็นผู้รับใช้ที่ถ่อมใจมากเลยเป็นคนที่น่ารักมาก ถามว่ามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร บางทีเราไม่เข้าใจนะครับไม่เข้าใจพี่น้อง แล้วเราก็เห็นวิธีการที่พระเจ้าทรงทำพระราชกิจของพระองค์ นะในชีวิตของเราและพระธรรมตอนนี้ก็ทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าพระองค์ทรงควบคุมไว้พระองค์ทรงกำหนดเราไว้ให้เราอยู่ในวิถีของพระเจ้าครับ ดังนั้นครับแม้เราจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ สิ่งที่พระคัมภีร์ตอนนี้หนุนใจเราคือไม่ต้องกังวลครับเมื่อเราอยู่ในวิถีของพระเจ้าพระเจ้าทรงควบคุมเราไว้นะครับพระองค์ทรงดูแลเรา ให้เราวางใจในความสัพพัญญูของพระเจ้าว่าพระองค์กำลังทำพระราชกิจของพระองค์ในชีวิตของเราหรือแม้แต่วันเวลารูปแบบที่ไม่ชัดเจน นะฮะพี่น้องครับ เราไม่เข้าใจแต่ขอให้เราวางใจครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่37ข้อ23ครับบอกว่าพระเจ้าพระองค์ทรงนำย่างเท้าคนใดให้มั่นคงคนนั้นแหละที่พระองค์ทรงพอพระทัยในทางของเขา อันนี้ขอให้เรามั่นใจนะครับ ในพระสัญญา เชื่อในการทรงนำของพระเจ้า ในชีวิตของเราครับแล้ววิถีชีวิตของเราจะ ราบรื่นชีวิตของเราจะดีขึ้นครับจะจำเริญรุ่งเรืองอาเมนไหมครับอาเมนขอบพระคุณพระเจ้าครับพี่น้องครับนี่คือบทสรุปนะครับ ข้อคิดใคร่ครวญบางข้อบางตอนที่นำออกมาคิดด้วยกันครับ ท่านที่รักครับ ขอบคุณพระเจ้าครับและวันพรุ่งนี้เราพบกันใหม่ครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับ